เข้ามหาลัย
สวัสดีครับ มากับหัวใจเดิมเหมือนเดิมนะฮะมิสเตอร์เกษตรออนไลน์บ่ายเมืองคอนกับโครงการปลาหมอชุมชนครับ หัวข้อนี้ว่าทำไมต้องปรับน้ำดีกว่าทำไมต้องจัดการน้ำดีกว่าทำไมต้องฆ่าเชื้อในน้ำกันดีกว่านะครับ การปรับน้ำก็คือเราจะทำให้น้ำเนี่ยเหมาะสมมีค่า pH อยู่ที่ 7.5 ถึง 8.5 นะครับเชื้อในน้ำน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับน้ำมีออกซิเจน นะฮะแล้วก็ทำให้ปลามีความสดชื่นแดดส่องถึงทุกอย่าง ก็ถือว่าโอเคครับ สำคัญที่สุดครับเริ่มต้นในการปรับน้ำผมต้องให้คุณมีตัววัดค่า pH เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับบางคนบอกว่า ปลาลงไปเขาให้ใส่เกลือก็ใส่เอาใส่เอาใส่ตามที่เขาบอกนั่นแหละครับ แต่ปรากฏว่าน้ำกระด้างครับแถบนั้นน้ำมีค่า pH ที่สูงคุณใส่เกลือไปปลาเกล็ดเนี่ยปัญหาเกิดครับ บางพื้นที่ครับน้ำค่อนข้างจะเปรี้ยว มีค่าของความเป็นกรดสูง เราก็ต้องใช้เกลือเม็ดเกลือแกงมาช่วยปรับระดับ เพื่อให้มันเหมาะสม แต่ในโครงการของเราครับ เราเน้นก็คือคุณต้องวัดค่า pH น้ำให้เรา ตัววัดค่า pH คุณจะไปซื้อแบบน้ำหยดก็ได้ครับหรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลเรื่องของตัววัดค่าดิจิตอลที่ตั้งค่าสำหรับการใช้ในสัตว์น้ำก็ได้ครับ ตัวเดียวครับเหลืองๆตัวนั้นก็เพียงพอจุ่มได้เลยฮะเช้าสายบ่ายเย็นจุ่มได้ยาวตลอดเวลาตลอดระยะเวลาการเลี้ยงเลยฮะจนกว่ามันจะเสีย ง่ายๆครับแค่ตักน้ำมาวิธีการตักน้ำอย่างนี้ครับ เอามาวัดค่า pH นะอย่างนี้ครับในการตักน้ำสมมติว่าถ้าเป็นบ่อดินเนาะ ไม่มีน้ำไม่มีฝานะครับเราก็ใช้วิธีคว่ำลงไปแล้วก็ จุ่มลงไป ลึกประมาณข้อแขนนะข้อศอกเนี่ยครับข้อศอกนี้เนาะ หลังจากนั้นก็คือหงายขึ้นมาน้ำก็จะเต็มเราก็เอาขึ้นมานี่คือการได้ค่า pH ที่ดีสุดไม่ใช่ตักเฉพาะหน้าน้ำแล้วมาวัดนะครับมันจะไม่เสถียรและไม่มั่นคง สำหรับในบ่อต่างๆก็ทำแบบเดียวกันง่ายๆ ในกระชังบกกระชังน้ำบ่อดินง่ายแล้วไม่ยากแล้วนะครับจะเป็นบ่อ ลอยทรงกลมมันก็ไม่ยากครับหลักการประมาณนี้วัดค่า pH เราก็ดูนะครับว่าค่า pH อยู่ตรงไหน 6.5 ถึง 7.5 7.5 8.5 8.5 9.5 นะครับค่า pH ที่เหมาะสมก็อยู่ที่ 7.5 ถึง 8.5 นะครับสำหรับการเลี้ยงปลา เมื่อก่อนผมจะเน้นเรื่องของสารแขวนลอยหรือว่าจะเป็นธาตุในน้ำนะฮะตะกอนในน้ำค่า TDS ต่างๆนะครับณวันนี้คืออาจจะไม่มีความจำเป็นครับเพราะ ยูพาส มันเข้าไปจัดการให้ได้แล้ว แล้วก็ไม่ซีเรียสเมื่อรู้ค่า pH ครับเกิดปลามีปัญหาน้ำมีกลิ่น ค่า pH มันจะบอกครับว่ากลิ่นที่มามันเป็นกลิ่นน้ำเน่าหรือกลิ่นการคาวปลาปลาเจริญเติบโตหรือเป็นกลิ่นอะไรกันแน่ มันจะบอกได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีค่า pH เราก็ลองสุ่มครับเพราะกลิ่นคำว่ามีกลิ่นมันมีหลากหลายรูปแบบกลิ่นน้ำเน่า กลิ่นแก๊สแอมโมเนียกลิ่นปลากลิ่นคาวปลา หรือเป็นกลิ่นแวดล้อมจากตัวอื่นแต่มาอยู่ที่บ่อปลาหรือเปล่า อันนี้คือสำคัญ เพราะฉะนั้นนะครับณวันนี้ต้องการจะเลี้ยงปลาในโครงการปลาหมอชุมชนขอไว้นะครับ ให้มีตัววัดค่า pH ติดมืออยู่ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับแล้วคุณจะเดินผ่านด้วยความสบายสบายไม่กี่บาทหรอกครับ กดถูกใจ Subscribe ด้วยนะครับกดแชร์เมื่อเห็นว่ามันมีประโยชน์ นะครับกำลังใจติดตามกันนะครับ จากหัวใจของโครงการปลาหมอยักษ์ชุมชนมิตรเกษตรออนไลน์และผองเพื่อนสวัสดีครับ